กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Rage of Destiny นะครับ ตอนนี้นะฮะมีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยมาในรูปแบบของ Idle RPG กราฟิกก็ค่อนข้างดูดีครับ ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ก็เดี๋ยวพาไปดูการต่อสู้เลยกันละกันเนาะคือมันจะทำการต่อสู้เองอัตโนมัตินะฮะเราเนี่ยก็ปล่อยไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดเกมทิ้งไว้ด้วยนะออฟไลน์ไปอะไรไปกลับเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีการผลิตทรัพยากรให้เห็นไหมครับโดยอัตโนมัติเนาะเออก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการได้รับทรัพยากรต่อนาทีมากขึ้น ก็คือต้องไปทำการท้าทายหรือว่าสู้กับพวก monster ผ่านด่านไปนั่นเองครับ โดยเกมนี้ก็จะแนว Idle ทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ ระบบมันก็จะคล้ายๆกันเนาะแนวนี้ใครที่ไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังกันละกัน ใครที่เคยเล่นแล้วก็ลองดูว่าชอบไหมถ้าชอบก็โหลดได้เลยนะฮะไม่ต้องอธิบายกันเยอะนะครับระบบมันก็เหมือนเหมือนกันนะฮะโอเค เวลาเราจะต่อสู้เนี่ยมันจะต่อสู้อัตโนมัตินะครับเราจะเลือกทั้งหมด ห้า ตัวละครด้วยกัน ก็พยายามเลือกแบบว่าให้มันเหมาะสมอ่ะเช่นแท้งสองนะครับแล้วก็มี support มี ดี พี เอส อยู่ด้านหลังอะไรอย่างนี้ แล้วก็ควรจะเป็นธาตุเดียวกันเยอะๆด้วย เพราะว่ามันจะมีโบนัสของการลงธาตุอย่างเช่นอย่างเงี้ยผมลงธาตุเดียวกัน สาม ตัวเห็นไหมครับ แล้วก็อีกธาตุหนึ่งสองตัวอะไรแบบเนี้ยมันก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมนะครับอ่ะก็กดด้านล่างได้เลยนะครับ เป็นการต่อสู้นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับมันก็จะทำการสู้เองดูด้านขวาได้นะครับ มันจะมีคูณสองกับ auto เห็นไหมครับคือ auto คือการ auto skill นั่นแหละเราจะเล่นเองในการกด skill ก็ได้ก็แล้วแต่ส่วนอีกอันนึงด้านซ้ายล่างครับใกล้ๆรูปของผมเลย อันนี้คือการปล่อย bot แบบว่าถ้าเกิดผ่านด่านนี้ได้ปั๊บมันก็จะทำการผ่านด่านต่อไปโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลย ก็คือเราสามารถกดไอ้ปุ่มเนี้ยแล้วก็ปล่อยไปได้เลยจนกว่าตัวละครเราจะไม่ไหวนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายดีไม่ต้องมานั่งคลิกบ่อยๆครับเพราะว่าเกมแนว Idle เนี่ยเน้นเรื่องบริหารจัดการทรัพยากรมากกว่าการต่อสู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับ แนะนำว่าให้กดนาฬิกาทรายนะ วันหนึ่งมันจะฟรีครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ cash ห้าสิบ cash อีกครั้งหนึ่งครับ มันจะเร่งเวลารอบละสองร้อยเออขอโทษรอบละสองชั่วโมงนะครับ หรือตีเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนาที กดปุ๊บจะได้รับของรางวัลเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ดูด้านล่างครับ มันจะมีคำสั่งออกสำรวจ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมอื่นๆนั่นเองครับ อย่างเช่นเอ่อเรียงซ้ายไปขวาแล้วกันเอาอันที่เปิดแล้วนะ รังมังกร อันนี้จะสไตล์แบบ roguelite นะครับ ก็คือเรากดปุ๊บมันก็จะมีแบบว่าให้เราเนี่ยกด item เพื่อที่จะรับของฟรีได้นะครับ ส่วนตรงนี้ยังรับไม่ได้ต้องหากุญแจให้เจอก่อน ทีนี้พอเราไปเจอถ้ำครับถ้ำมันจะมี monster อยู่นะฮะก็จะต้องจัดการมันไปให้ได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกดเอา item อันต่อไปไม่ได้ คือเป็นลักษณะของการเคลียร์ทางนั่นเองนะครับ ส่วนไอหอคอยนี้คือกดปุ๊บมันจะทำลายศัตรูไปเลยทันทีหนึ่งอันนะครับ เห็นไหมมันก็จะสุ่มๆกิจกรรมกันไปนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย เช่นแบบร้านค้าอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองสู้ดูรอบหนึ่งกันแล้วกัน อ๋อแล้วก็เวลาเราสู้แล้วอ่ะเลือดมันลดแล้วลดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะแบบว่าปั้นตัวละครมาเยอะหน่อย เพื่อที่จะได้ลงกิจกรรมนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ เมื่อจัดการเสร็จแล้วเห็นไหมครับไอตัวฟักทองก็จะเปิดให้เรากดต่อได้ก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอกุญแจนั่นเองนะครับแล้วมันก็จะได้ไปชั้นต่อไปได้มันมีชั้นต่อไปด้วยนะตัวนั้นต่อไปเป็นการไต่หอคอยนั่นแหละครับก็ยิ่งไต่ไปทีละชั้นชั้นชั้นก็ได้รับรางวัลมากขึ้นครับได้เพชรเอ่ยอะไรเอ่ยเพียบเลยนะฮะแล้วก็มีเส้นทางการค้าครับคือเราสามารถส่งตัวละครของเราเนี่ยไปทำการหาของได้อ่าเช่นนี้ก็แล้วกันส่งไปสองคนตามที่มันบอกนะครับถ้าเกิดเรามีตัวก็จะส่งไปได้เลยนะครับแค่นี้แหละแล้วก็รอเวลารับของได้แล้วทีนี้มันจะมีกิจกรรมพิเศษด้วยคือเรือสินค้าครับมันเหมือนกับสุ่มเจอคนอื่นอ่ะเราสามารถท้าเพื่อที่จะแย่งชิงสมบัติเขาได้ด้วยนะครับ ส่วนนั้นต่อไป arena ก็ arena เนาะสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับแล้วก็อย่าลืมมาจัดทีมป้องกันด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวอันดับจะร่วงรัวๆนะครับเวลาเราเปลี่ยนตัวละครมาอะไรมาอย่างเงี้ยก็จะต้องมาเปลี่ยนด้วยนะครับส่วนการท้าก็ท้าได้เลยครับผมดูพลังของเรากับเขาเป็นหลักนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยสองหมื่นแปดพันผมไม่น่าไหวนะอุ้ยไม่แน่ว่ะสูสีสูสีเออนั่นแหละก็ลองสู้ดูกันละกันมันจะได้รับรางวัลซีซั่นด้วยนะครับแล้วก็มีรางวัลรายวันด้วยนะยิ่งอันดับสูงก็ยิ่งได้รับของรางวัลเยอะครับ เดี๋ยวเรามาว่าด้วยเรื่องของการรับของฟรีไปเปิดแกปองกันดีกว่าครับเกมนี้แจกค่อนข้างเยอะครับก็รับตรงไหนได้บ้างดูด้านบนอ่ะมันจะมีพวกรางวัลผ่านด่านด้วยนะผ่านทีละด่านด่านด่านหมายหมายถึงด่านใหญ่นะครับก็คือผ่านหนึ่งบทสองบทสามบทอะไรเงี้ยจะได้คัมภีร์ไปเปิดแกปองเลยทันทีสิบใบนะครับแล้วก็มีแบบรางวัลเข้าเกมรางวัลแบบภารกิจต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็มีค่อนข้างเยอะแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับรวมไปถึงภารกิจประจำวันด้วยเออชิเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยก็มารับได้นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตัวละครอ่าถ้าเกิดเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้รับตัวละครอะไรใหม่ๆมาครับมันจะสามารถเข้าไปดูอัลบั้มหรือว่ารายละเอียดของตัวละครนั้นได้ครับแล้วมันก็จะมีของให้รับ ถ้าจะไม่ผิดอยู่ในประวัตินะเอออยู่ในประวัติและอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยแต่อันนี้ผมรับไปแล้วไงมันเลยกลายเป็นปุ่มแชร์แทนนะครับก็ลองมารับกันดูกันละกัน เสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่อาณาจักรนะครับอาณาจักรก็คือจะรวมฟังก์ชันอื่นๆของเกมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปที่ประตูมิติเลยเพื่อทำการเปิดแกปองนะฮะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับได้ตั๋วมาจากการผ่านด่านนะฮะก็เปิดเลยกันละกันครับเปิดได้สองรอบใช่ไหมครับ เราสามารถดูที่ประตูได้เลยนะครับถ้าเกิดประตูสีม่วงแสดงว่ามีตัวสีม่วงแน่นอนนะฮะออกมาตัวหนึ่งเห็นไหม แล้วถ้าเกิดตัวไหนเรายังไม่มีครับเขาก็จะมาแนะนำตัวแบบนี้แหละเป็นภาพ ทู ดี นิ่งๆนะฮะ แล้วก็จะมีการสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับก็อย่างที่เห็นครับว่าตัวนี้ผมมีแล้วนะผมมีแล้วเออนะก็เดี๋ยวอัญเชิญต่อเลยก็แล้วกันกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ เงว <laughs> เกลือครับรอบนี้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดอีกรอบหนึ่งเออ มันใช้เงิน cash สองพันเจ็ดร้อย cash นะครับในการเปิดแต่ละรอบถ้าเกิดไม่มีตั๋วนะเออดูดิเนี่ยได้ตัวนี้มานะครับ อ๋อใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เปิดแกปองเสร็จแล้วครับก็ไปอัปเกรดตัวละครกันนะครับอัพตัวไหนดีคือจริงๆเราอัพแค่ห้าตัวก็พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีระบบ boost level เดี๋ยวค่อยพาไปดูกันละกันนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวนี้กันละกันเนาะเวลาจะอัปเกรดจะใช้เงินกับ อี เอ็กซ์ พี ซึ่งก็ได้จากการ idle อยู่แหละครับได้จากกิจกรรมต่างๆเอ่ยอะไรเอ่ยกดค้างไว้ได้เลยครับทีนี้เอาเวลาเราเลื่อนขั้นในแต่ละเลเวลครับเช่นเลเวลยี่สิบ สี่สิบ หกสิบอะไรเงี้ยมันจะใช้ไอตัวแต้มสีม่วงๆด้วยก็จะได้ง่ายจากการไต่หอคอยอะไรเงี้ยนะเราฟาร์มฟาร์มเอาก็ได้นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคืออุปกรณ์นะก็กดสวมใส่ได้เลยส่วนอุปกรณ์ระดับสีน้ำเงินขึ้นไปสามารถที่จะเสริมพลังหรือว่าตีบวกได้ด้วยครับ ทีนี้ให้ดูด้านซ้ายล่างต่อครับ มันจะมีห้องโถงคริสตัลกับน้ำพุนะครับ คือมันจะเป็นระบบที่อยู่ในเมืองของเราครับ เดี๋ยวผมพาไปดีกว่าเนาะกลับมาที่ตัวของอาณาจักรนะครับ จะเห็นว่ามันมีพวกน้ำพุแห่งการชำระล้าง อันนี้คืออะไร อันนี้คือเราเอาไว้แบบตัวไหนที่เราเล่นแล้วแล้วแบบไม่พอใจอยากจะ reset ทิ้งอะไรเงี้ย ก็คือมาทำตรงนี้ได้นะครับ ต้องเป็นพวกที่เราอัปเกรดไปแล้วนะ มันจะคืนทรัพยากรให้ วันหนึ่งจะ reset ได้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับ ต่อวันนะ ถ้าเกิดว่าเราจะ reset อีกมันก็ได้แหละ แต่ว่ามันเสียเงิน cash ไง ผมเลยพูดว่า reset สองตัวก็พอแล้ว ส่วนอีกอันหนึ่งตรงนี้คือการปลดนะครับ มันจะทำการย่อยพวกสีเขียวให้อัตโนมัติอ่ะ ก็คือเป็นพวกที่มันไม่เก่งมากก็ย่อยๆไปเถอะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อีกอันหนึงคือคริสตัลแห่งพลังครับ อันนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้เลยคือ เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเออทำการอัปเกรดตัวละครมากกว่า ห้า ตัว เราสามารถที่จะเข้ามาที่ระบบนี้แล้วกดตัวบวกได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะเล่นคนนี้ละกัน กดเสร็จปั๊บกดตกลง อ่าก็จะสังเกตเห็นว่าเลเวลของตัวละครจะถูก boost มาที่ สี่สิบเอ็ด ทันทีเลย อ่าก็จะเอาไว้แบบไปลงพวกกิจกรรมต่างๆเนาะที่มันต้องใช้มากกว่า ห้า ตัวละครเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือโถงศักดิ์สิทธิ์ อันนี้คือการเลื่อนขั้นตัวละครนั่นเองครับ คือเกมนี้เราเอาตัวละครตัวเดียวกันอะมาทำการเลื่อนขั้นได้นะครับ แต่พอเราเลื่อนไปแล้วรอบหนึ่งอะครับ มันจะไม่ได้ใช้ตัวเดียวกันแล้วนะ แต่มันจะเปลี่ยนเป็นใช้ ที่มันเป็นธาตุเดียวกันแทน แล้วก็ rank เดียวกันแทนอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมอัพตัวนี้ไปใช่ไหม เป็นสีม่วงแล้วก็กรอบสีทองนะครับ ผมก็ต้องหาตัวที่มันเป็นสีม่วงกรอบสีทอง แล้วก็เป็นธาตุเดียวกันอีกสองตัวมาใส่ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่ได้ใช้ตัวเดียวกันเสมอไปในบางครั้งในบางครั้งต้องบอกว่าบางครั้งเลยนะ เพราะว่ามันก็มีแบบเลื่อนขั้นไปแล้ว แบบเปลี่ยนสีแล้วเงี้ยเป็นสีทองอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องเอาตัวเดียวกันที่เป็นสีทองมาผสมต่ออะไรแบบเนี้ยพอเข้าใจไหมเออหรือถ้าเกิดขี้เกียจคิดมากกดยกระดับทั้งหมดเลยก็ได้ มันก็จะประเมินให้ว่าเอ๊ะมีตัวไหนที่เราสามารถอัปเกรดขึ้นมาได้ก็อัปเกรดได้เลยครับ แค่นี้แหละจบ ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับ ต้นไม้แห่งคำทำนาย อันนี้ก็คือเวลาที่เราได้รับตัวละครใหม่มาครับ หรือเราเลื่อนขั้นตัวละครเนี่ย เราสามารถที่จะเอาตัวละครของเราเนี่ยมาใส่ไว้ที่ตรงนี้ได้ แล้วตัวละครตัวนี้มันทำอะไรให้กับเรา มันเพิ่ม buff ให้กับทั้ง ไอ ดี ของเราเลยนะครับ นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีกิลนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครของเพื่อนได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นสมมติผมไม่มีน้องคนนี้ เออ ผมก็สามารถเลือกน้องคนนี้ของคนที่อยู่ในกิลเราได้ครับ พูดถึงเรื่องกิลแล้วครับ นี่เลยมาตรงระบบกิลได้เลยนะครับ กิลก็หาอยู่ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะมีกิจกรรมไม่มาก เช่นการสู้กับบอสกิลอะไรเงี้ย เออ ก็สู้แล้วก็ได้รับรางวัลได้รับแต้มกิลไปนะครับ แล้วก็เอาไปแลกของรางวัลต่อได้อะไรแบบนี้นะครับ โดยใช้โดยใช้แต้มกิลเนาะ โดยใช้แต้มกิลนอกจากนี้นะครับ เราสามารถดูห้องโถงกิลได้นะครับ อยากจะ fight กับใคร fight ได้นะครับ เป็นศึกแบบกระชับมิตรอะไรเงี้ย fight เอาคนในกิลได้ครับ ก็จะมีราวๆนี้นะครับ อีกสองอันยังไม่เปิดนะครับ ก็รอต่อไปในอนาคต ส่วนเพื่อนจะอยู่ด้านขวาตรงนี้ ก็ add เพื่อนได้นะครับ อ่า แล้วก็เราสามารถเซตตัวทหารรับจ้างได้ด้วย เผื่อแบบเพื่อนต้องการเอาทหารของเราไปช่วยอะไรเงี้ย ที่ว่าช่วยนี่ไม่ได้ช่วยต่อสู้นะ คือจำได้ไหมไอ้ระบบเนี้ยต้นไม้แห่งคำทำนายอ่ะ เออ นั่นแหละ เราสามารถเอาตัวละครของเพื่อนของเราเนี่ยมาใส่ในนี้ได้คือไม่ได้ไม่ได้แค่คนในกิลด์อย่างเดียว เป็นเพื่อนของเราก็ใส่ได้อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนอนุสาวรีย์นี่คือแบบเป็น ranking อ่ะ คือเหมือนกับว่าใครผ่านอันดับผ่านโน่นผ่านนั่นผ่านนี่ของเซิร์ฟเวอร์แล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ย มันจะแจกรางวัลทั้งเซิร์ฟเวอร์อ่ะ ไอพวกเกมแนว Idle จะมี แล้วก็สามารถกดรับทั้งหมดได้เลยครับ ไม่ต้องคลิกทีละรายการ โหดูดิ เซิร์ฟเวอร์ยิ่งเปิดมานานแล้วเนี่ยยิ่งรับของเยอะไงเพราะว่าผู้เล่นแนวหน้าเขาไต่อันดับไปไกลแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นรางวัลทางเซิร์ฟเวอร์ไปนะครับส่วนไอ้คาราวานคนแคระคือร้านค้านั่นแหละครับมันก็แบ่งตามหมวดกิจกรรมเนาะกิจกรรมเปิดแล้วก็นี่แหละครับมาแลกของได้เลย ส่วนอื่นๆก็จะมีพวกร้านค้าด้วยนะครับใครอยากจะเปย์อะไรก็จัดไปนะครับลองดูกิจกรรมโปรโมชั่นเติมเงินให้ดีนะครับแล้วก็มันจะมี วี ไอ พี ด้วยนะเกมนี้คือถ้าเกิดว่าเราเติมเงินอะเนาะมันก็ได้รับสิทธิประโยชน์มากกว่าชาวบ้านเขามี วี ไอ พี นะฮะส่วนการตั้งค่าก็คือจะอยู่ที่รูปของเราเลยด้านซ้ายบนก็เปลี่ยนอวตารได้นะครับแล้วก็การต้องคงตั้งค่าเห็นไหมครับเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เออผมก็ลืมพูดไปเลยว่าเกมนี้มันก็มีเซิร์ฟเวอร์นี่หว่าเผื่อเราแบบอยากจะเล่นกับเพื่อนจริงๆอ่ะลองลองมาดูกันละกันเพราะมันไม่ได้มีให้เลือกตั้งแต่แรกนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจำผิดขออภัยด้วยกันละกันเผื่อหาเพื่อนไม่เจอสักทีเพราะอะไรวะอ๋อเพราะเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับส่วนภาษาก็เช่นเดียวกันนะครับมันมาปรับตรงนี้ได้นะครับก็อย่างที่เห็นเนาะเกมนี้มันมีภาษาไทยแล้วพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะฮะส่วนการตั้งค่าอื่นนะครับจะเห็นว่าไม่ได้มีเรื่องการปรับกราฟิกเนาะเพราะว่ามันมันไม่ได้ใช้กราฟิกสูงมากอ่ะก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีการปรับกราฟิกอะไรเนาะส่วนใครมี item code มาแบ่งปันกันหน่อยครับเอออ่าก็กรอกเกิกอะไรกันตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นชาว iOS ส่วนใหญ่มันจะกรอกตรงนี้ไม่ได้นะมันจะไม่มีให้กรอกในเกมอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเออก็เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้กันละกันใครที่ชอบแนว Idle มีภาษาไทยกราฟิกก็ดูดีใช้ได้จัดไปครับ